HappyGachaDay
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ Channel EASY TEAM LIVE วันนี้เรามากลับมากันในเกม Dislyte นะครับ ก็หายไปนานนะฮะเกมนี้เอ่อวันนี้เขาอัปเดตตัวละครใหม่เข้ามานะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบแปด เดือน สิบสอง นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เขาอัปเดตตัวละครใหม่เนาะเออแล้วก็ปรับ patch เยอะแยะมากมายเลยก็เลยกลับเข้ามาเล่นนะ แล้วก็เข้ามาดูเอ้ยมันมีการปรับกาชาใหม่นะฮะ การกาชาเมื่อก่อนมันมีแผ่นเสียงสุดยอดใช่ไหมในการที่ตัวละครใหม่เข้ามาเขาจะต้องใช้แผ่นเสียงสุดยอดเท่านั้นที่ในการสุ่มใช่ไหมแต่ครั้งเนี้ยเขาตัดออกไปเลย แล้วก็เอาแผ่นเสียงสุดยอดอะเปลี่ยนให้เป็นเพชรนะครับ แล้วก็เอาเพชรสามารถมาซื้อแผ่นสีทองได้เนาะแล้วตัวละครใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมันก็อยู่ในเนี้ยในแผ่นสีทองมันจะไม่มีตู้เพิ่ม rate นะครับ แต่มันจะมีตู้รับประกันให้หนึ่งตู้นะครับ แยกออกมาเป็นตัวละครใหม่เนาะแล้วถ้าเราสุ่มตรงนี้นะครับ เราเข้ามาดู มันจะมีตัวละครใหม่เนี่ยหยุนฉวานเนี่ยเขาเข้ามาในวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เนาะเออเข้ามาวันนี้มันก็ปนอยู่ในนี้เลยนะครับ ซึ่ง rate อ่ะเขาก็เพิ่มให้ด้วยเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไอ้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพิ่มมาสักพักแล้วนะครับ ปกติมัน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ตัว legend นะครับ แล้วก็จะมีตัวละครนี่น้องแฝดสามด้วยนะฮะฟาทัมซึ่งผมข้ามแผนนี้ไปนะครับเอ่อแล้วก็เดี๋ยวนะเอ่อตัวสี่ดาวมีตามนี้นะครับ มีทุกตัว เอาง่ายๆคือมีทุกตัวมันไม่แยกตู้ละ แต่การที่แยกตู้ออกมาแบบนี้นะครับ ก็คือการันตีให้เลยนะครับ ให้เราสะสมไอ้เม็ดม่วงๆเนี่ยหินขอพรให้ครบ หนึ่งร้อย อันนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ สามสิบแปด อัน แล้วไอ้การที่ได้หินขอพรเนี่ย เราจะต้องสุ่มกาชานะครับ ทุกครั้งที่สุ่มกาชาแหละได้ตัวม่วง เออเราจะได้หินขอพรหนึ่งก้อน แต่ถ้าได้ตัวทองจะได้หินขอพร ยี่สิบ ก้อนนะครับ ครบร้อยก้อนก็รับตัวใหม่ไปเลยนะฮะ ซึ่งดูเหมือนมันจะง่ายนะ แต่ว่าการที่จะออก legend เนี่ย ยี่สิบ ยี่สิบ ก้อนเนี่ย ผมจะต้องได้ legend อีก สามตัวใช่ไหม ถึงจะได้ประมาณ หกสิบ แล้วก็สีม่วงอีก สองสามตัวก็ได้ละใช่ไหม เออซึ่งวันนี้ผมมีเพชรอยู่นะ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เม็ด แล้วก็ใบสุ่มสีทองเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบ ใบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ไหม เอ่อ หินขอพรเนี่ยมันไม่ได้ขอได้แค่ตรงนี้นะ มันจะมีตรงขอพรเลือกตัวละครที่เราต้องการอีก ห้า ตัวนะครับ ให้เรากดเข้ามาที่ตัวละครตรงนี้เลยปุ๊บ แล้วก็เลือกเอาเลยครับ ห้า ตัวที่เราอยากได้นะครับ มันจะเป็นการสุ่ม ห้า ตัวเนี้ยที่เราจะเอานะครับ แต่ว่าผมว่านะ ผมว่า เอาตัวใหม่ดีกว่า เขามีเวลาให้สิบแปดวันนะครับตัวนี้ผมจะเอาตัวใหม่นะครับถ้าเกิดว่ามันครบนะ ถ้าไม่ครบก็คือไม่ได้นะครับโอเคเริ่มกันเลยนะ rate หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดู rate อีกทีนึง rate เพิ่มเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ Legend Epic สีม่วง เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ rare สีฟ้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่า ลุยไปเลยหนึ่งร้อยหกสิบใบไปก่อนเนาะถ้าไม่ได้เดี๋ยว เอาเพชรซื้อให้หมด ครั้งที่หนึ่ง อ่าสีม่วงนะครับเมื่อกี้ผมมีหินขอพรอยู่สามสิบแปดใบเนาะ คือถ้าได้ม่วงหลายๆตัวเออมันก็จะเพิ่มหินขอพรให้เราขึ้นเรื่อยๆนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็ยังดีนะครับ แต่ถ้าจะดีก็คือออกมาเป็นตัวเลยดีกว่านะ
Who asked for my performance.
เซรีนะครับหนึ่งตัวม่วงนะ ไอ้พวกสีฟ้ามันไม่นับแต้มนะครับหินขอพรไม่นับเนาะ
Once a dragon is awakened,
โหตัวใหม่ตัวนี้ผมยังไม่มี มันมันใหม่ตั้งหลายแผ่นแล้วแหละ
it will
<laughs> ตัวนี้เราใหม่ใหม่ใหม่หลายแผ่นแล้วผมไม่ได้เล่น ห่างไปนานนะครับ สองตัวสองตัวสองตัว โอเคสรุปกันสองตัวนะครับ เซียวหยินนะครับกับเอ่อไซเลนนะครับเอ่อเซรีนเซรีนนะฮะที่เหลือก็จะกลายเป็นไอแต้มเนี่ยเอาไว้แลกซื้อของในร้านค้านะครับของไอในตู้กาชาอีกทีนึงนะครับ อืมต่อไป เฮ้ยมันไม่ต้องให้ scratch แผ่นเลยฮะมันมันมัน skip ให้เราเลย ก็ดีนะไม่เสียเวลานะ สองม่วงครับ แผ่นนี้เขาปรับเยอะมากครับ แต่คลิปนี้เรามากาชากันนะ
Transform
อย่างเดียวเลย
into melody and reshape spring into
ไอล่าครับ อีกตัวหนึ่ง ดังนั้นผมได้มาสี่ตัวแล้วสีม่วงนะครับแต้มจะต้องนับเพิ่มอีกสี่ตัวสี่แต้ม อะไรเอ่ย อ๋อ
Justice is without doubt.
ไอ ในตาเหี่ยวนะครับฟาลเคน โอเคเราไปดูหน้าตู้กันเนาะ เมื่อกี้ผมมีอยู่สามสิบแปดแล้วครับก็กลายเป็นสี่สิบสอง ใกล้ความจริงเข้าไปแล้วนะ ต่อต่อไป สีทองออกมาสักตัวหนึ่ง โอ้โหม่วงอีกแล้ว หนึ่งม่วงแล้วก็อ๋อลุงครับลุง ลุงก็เป็นลุงธรรมดานะฮะสามดาว อ๋อ
Because you think you're not special.
นักธนูนะฮะลูอี้ เลล่า กลายเป็น <laughs> กลายเป็นผลึก เอาไว้แรกนะฮะอ้าวต่อไป ผมว่าจะยากแล้วว่ะ เนี่ยครั้งนี้ไม่ได้เลย ฟ้าหมด skip เลยนะ อึ๊บ ฟ้าล้วนๆนะครับต่อไปเลยครับผม น่าจะเหลือประมาณหนึ่งร้อยใบนะครับ ม่วงมา ม่วงม่วงม่วงนี่มันแปลกๆฮะ เดี๋ยว skip เลยเนาะ เฮ้ยมีลุงหนึ่งตัวผมว่ามันแปลกๆ หรือว่าลุงม่วง
Good sleep means a good day.
โอเค คนเลี้ยงงูนะ มีอีกตัวเนี่ยเมื่อกี้เห็นนะ โอ้โหเอ้ย เลล่าเหมือนเดิมนะครับ ต่อ เหมือนค่อยๆสะสมทีละแต้มสองแต้ม <laughs> โอ้ยคราวนี้ม่วงสามตัวแล้วเนี่ยสามแต้ม <laughs> นับทีละแต้มทีละแต้มกัน เอา
Your own mind is your most complicated and valuable project.
อ๋อลุง ครับ อีกตัวหนึ่งเอ้ยมีสามตัว อ่าฮะ สวยเชีย
Forget your worries tonight and wake with the dawn.
<laughs> อ่าสจวต โอเคทุกตัวคือ มันแทบจะเป็นตัวที่มีแล้วนะฮะ อ่าได้มาอีกสามแต้มเนาะไปสรุปหน้าตู้กันอีกทีนะครับจึ๊ด สี่สิบเจ็ดแต้ม เหลืออีกโอ้ร้อยใบต่อครับไม่เสียเวลากันลุย อ่า อ่าลุงลุงลุงอันนี้ลุงสี่ดาวนี่หว่ามันเป็นแบบเนี้ย น่าจะนะครับ มีม่วงหนึ่งตัวนะ โอ้โหลุงสามดาว แล้วก็หนึ่งม่วงครับ เอ้าไม่มีหนึ่งม่วงด้วย ลุงตัวเดียวด้วยโอ้โห ไปเหลืออีกเก้าสิบใบ ถ้าสุ่มทีละร้อยใบได้สุ่มทีละร้อยใบเลยนะ มา skip เลยนะครั้งนี้นะครับ ข้ามไปเลย ถ้ามันไม่ไม่ทองผม skip เอ่อหนึ่งม่วง อ่ะสองม่วงครับ โอ้ ได้โคอี้ด้วย สองม่วงสองม่วงสามม่วง ดาเลียอีกตัวหนึ่งครับ หนึ่งสองสามนะครับนี่ โอ้ดีดีดี ลองลอง เอ่อฟ้าล้วน <laughs> เอากิฟ ไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์มาแล้วหนึ่งตัว ยี่สิบแต้มด้วยนะ อู้ นั่นยังไงล่ะหนึ่งเสา ตัวใหม่มาเลยไม่ต้องไปลุ้นแล้ว น่าจะยากนะเพราะมันไม่เพิ่มเลยโอ้ตัวนี้ผมยังไม่มี แล้วก็ตัวนี้ก็อยากได้ด้วยจากแพทแพทนู้นมั้ง น่าจะสามแพทที่แล้ว
Smile at me for the reaper
เนี่ยโคตรดี <laughs> คุ้มละคุ้มละ <laughs> หมดไปประมาณหกสิบใบนะครับ โอเคสรุปกัน โอฟิเลียนะครับหนึ่งทองนะครับเอ่อไปดูหน้าตู้กัน แต้มมันจะกลายเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ แล้วตอนนี้ อ่าหนึ่งร้อยนะครับอ่าอีกทีนึงเหลืออีกหกสิบใบนะครับไป เจ็ดสิบก็ขาดอีกแค่สามสิบนะฮะต้องได้ม่วงอีกสามสิบตัว เออ รู้สึกว่าหนึ่งตัวนะ หนึ่งตัวครับลูอี้ อ่าเหลืออีกห้าสิบใบนะ เฮ้ยน่าจะได้ ทองมาตัวนึงไงแล้วมันได้ยี่สิบแต้มใช่ไหม โอ้คราวนี้ม่วงสามตัว <laughs> ม่วงมัน เก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันก็เยอะหน่อยนะอ่ะหนึ่งสองสามนะครับ เอ่อหลินซื่อนะครับแซนเดอร์แล้วก็ไอล่านะ เป็น เจ็ดสิบกว่าแล้ว อึ๊บ สามม่วงอีกแล้ว โอ้ดาเลียครับดา เลียจะเต็มดาเลียนี่ดีนะ
Do not worry. I am well aware of our enemy's movements.
อ่า
I'm here so criminals are afraid of the streets at night.
หลุมนี้ผมตอนแรกได้ใช้นะตอนหลังๆผมไม่ค่อยได้ใช้แล้ว โอ้ สามตัวแล้ว ตอนนี้เขาอัพเปลี่ยนแพทใหม่ให้กลายเป็น
Forget your worries and wake with the dawn.
เป็นเหรียญเป็นเอ่อเป็นแผ่นเสียงเอาไว้อัพเอ่อ Resonator นะครับ มันไม่ได้แยกตัวออกมาแล้ว พอเราได้ตัวซ้ำมันจะกลายเป็นแผ่นเสียงไปเลย นี่นะครับ เนี่ยเหมือนลั่วเหยียนเนี่ยกับดาเลียเนี่ยสามตัวนี้นะครับเนี่ยมันจะกลายเป็นแผ่นเสียงไปเลยนะครับเอาไว้อัพ ratio เลย ไม่ต้องเป็นตัวแยกไปแล้วนะครับแล้วก็จะได้โบนัสพิเศษเป็นตัวสี่ดาวด้วยนะ โอเค มาอีกทองหนึ่ง หนึ่งหนึ่งม่วงตัวเดียวเนี่ย <laughs> ข้าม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  เจคอบครับ เดี๋ยวไปดูหน้าตู้นะครับทั้งหมดครั้งนี้ หนึ่งม่วงครับ ตัวอะไรเอ่ย แซนเดอร์โอ้ยแซนเดอร์จะเต็มแล้วนะ แซนเดอร์เก่งนะ โอเค เจ็ดสิบเก้าครับเหลืออีกยี่สิบเอ็ดใบ ยี่สิบเอ็ดเม็ดไม่ใช่ใบนะ ต่อ เขาทำแบบนี้มันมันก็ก็ดีนะครับ เออเอาแผ่นเสียงสุดยอดออกไปนะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ย คนไปบ่นกันเยอะนะครับว่าแผ่นเสียงสุดยอดมัน มันหายากนะใช้แผ่นเสียงทองคำไปเลยดีกว่า โมน่านะครับหมดแล้วอ่ะแผ่นทองผมหมดแล้วนะครับ สรุป หินขอพรผมมีแปดสิบเม็ดนะครับแล้วก็ หมดไปเลยหนึ่งร้อยหกสิบใบนะฮะ อ่ะ ซื้อต่อ ซื้อได้เท่าไหร่เนี่ยผมอะ เดี๋ยวดูกันเออ ผมซื้อสัก แปดสิบใบก่อนแล้วกัน หมื่นหกพัน เพชรนะครับ โอเคแปดสิบทำไมไม่ซื้อร้อยใบเลยวะซื้อร้อยใบเลยแล้วกัน <laughs> ง่ายดี จะดูง่ายๆนะฮะ โอเคหนึ่งร้อยใบนะครับ เหลือเพชรอยู่แค่ สามพัน โอเคหนึ่งร้อยใบอีกต้องการอีกแค่ยี่สิบเม็ดลุย เรียบร้อยครับได้ละยี่สิบทองละ <laughs> แล้วก็ยังเหลือเหลือใบอีก เก้าสิบใช่ไหมเดี๋ยวผมเก็บไว้นะ แต่ทองเนี่ยมันจะออกตัวใหม่หรือเปล่านะครับดูกัน ฮึบไม่ใช่ครับตัวนี้ผมก็ยังไม่มีน้องงู เฮ้ยมียังวะเฮ้ยยัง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  <laughs> เออ เดี๋ยวสรุปกัน มีหนึ่งลุงมานะฮะ อ่าสรุปกันครับอี้เฟยนะครับหนึ่งตัวเป็นตัวสีทองนะครับแล้วก็ได้แต้มมาอีกยี่สิบแต้มนะ ยี่สิบ ดูดิ อ่าหินขอพรครบแล้ว จัดเลยนะเนี่ยพอครบแล้วมันก็จะเป็นไอคอนให้กดได้นะครับ เอ่อหลุนหยุนฉวานนะฮะตัวนี้เป็นตัว damage นะครับเอ้า กดเลยว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านะ ไม่รู้เกมมันจะหลอกเรา กลัวเกมมันหลอกไง อ่า เรียบร้อยครับ คุณพี่สุดหล่อนะครับ แต่ว่า แต่ว่าหมา หมาหล่อกว่า <laughs> อ่ะ หนึ่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็หมดไปทั้งสิ้นประมาณ ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบใบนะครับ แล้วก็ผมมีใบไอ้หินคมพรอยู่แล้วอ่ะ สามสิบกว่าใบนะครับ สามสิบกว่าเม็ดนะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เลยกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบายครับผม